ทันไหม นิดนึง
เออพี่ก็ลืมสีน้องก็ลืมหยิบ
ซื้อมาเป็นสิบเล่มเลยว่าจะเอามาให้เสร็จสักสักสักห้าเล่ม
เฮ้ยพี่ Benz'e สิบเล่มเลย
เล่มเลย
ไม่ค่อยเหมือน
ขโมยของเหรอ
เอาปากกา ชวนคุยไปก่อน
ไม่ถ่ายรูปสินี่ไงโมเขาไปถ่ายรูปเร็ว
เนี่ยเขาไปถ่ายรูปแล้ว
ซีดีอบด้วยนะ โมโมเข้ามาเร็ว มองให้เขาทุกกล้องเลยพี่แพลวโห ซีดีน้องขอถ่ายรูปซีดี
โอ้โหบอกขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่การเมเปิ้ลไหม
แล้วจะไปตื่นเต้นอะไรวันเนี้ย
ก็ใช่ไงก็ดูแล้วเดี๋ยวพากพากให้ได้เลย
อย่าไปอ่าน
อ่าน อ่านไปแล้วอ่านไปแล้วจบแล้ว
เหมามาหมดเซเว่นแล้วเนี่ย
ของเรามันอย่างนี้เหรอ
ใช่
มันมีห้าเจ็ดเก้าเรื่องอ่ะ
เออ ไม่รู้เรื่องเลยไม่รู้เรื่องกับเขาเลยเนี่ย
ไอ้โบ๊ทตรงดีเซ็กซี่แล้วทำไมฉันนอนเบียด
ครับ
โบ๊ทน้องขอถ่ายรูป
ครับ
ถอยหลังหน่อยไหมอ่ะ โอเค
ครับ
ประมาณแปดเก็บรูปได้ ไปถ่ายสิเร็ว